ายตัวเขาเองซึ่งเป็นผู้ถือแหวนกลับไม่มีแม้แต่แรงที่จะให้เกียรติพวกเขา และความรู้สึกผิดนั้นก็ยิ่งฝังลึกขึ้น เพราะเขารู้ว่าคนส่วนใหญ่อาจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ แต่เขารู้และบาดแผลของเขาก็เป็นเครื่องเตือนใจอยู่ตลอดเวลา ดาบโมกูลที่ไม่มีวันหายดีนิ้วที่ถูกตัดขาด เหล่านี้คือบาดแผลทางจิตใจที่ลึกมาก เขามองไปที่แซมผู้ซึ่งสามารถกลับไปใช้ชีวิตครอบครัวตามปกติได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาได้เสพสุขกับผลลัพธ์จากสิ่งที่พวกเขาทำแต่ยูโฟรโดกลับรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างกัน เขาไม่สามารถข้ามผ่านสิ่งนั้นได้ ความรู้สึกแปลกแยกนี้ทำให้เขาทั้งน่าสงสาร และเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เขาช่วยโลกไว้ได้แต่เขาไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความทรงจำของสิ่งที่ต้องแลกมาเพื่อสิ่งนั้น ในแง่นี้เขาเหมือนเป็นตัวแทนของพระคริสต์แต่เป็นพระคริสต์ที่ล้มเหลว เขาตายระหว่างการเดินทาง เขากลับมาในสภาพที่เปลี่ยนไป และต้องจากไปทางทิศตะวันตกราวกับการขึ้นสู่สวรรค์ แต่ต่างจากพระคริสต์เขาไม่ได้เยียวยาผู้อื่น ด้วยบาดแผลของตนเอง บาดแผลของเขาทำให้เขาแยกตัวออกจากคนอื่น และเรื่องราวนี้บอกว่า